สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตั๊กโพสต์ซึ้งถึงโรงเรียนวรรณวิทย์ทำเอาอดีตลูกศิษย์ของโรงเรียนวรรณวิทย์ต่างพากันเศร้าใจอยู่ไม่น้อยเมื่อโรงเรียนใจกลางกรุงย่านสุขุมวิทได้ออกมาประกาศว่าจะมีการยุติการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้เป็นภาคสุดท้ายเนื่องจากประสบภาวะขาดทุนมาตลอดช่วง3ปีที่ผ่านมาจำนวนนักเรียนที่ลดลงเรื่อยๆจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ล่าสุดหนุ่มตั๊กบริบูรณ์ศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงโรงเรียนว่าตอนนั้นผมไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมคุณครูใหญ่บอกว่าถ้าแม่เธอมีแล้วค่อยมาจ่ายก็ได้ผมไม่เคยลืมครับขอบพระคุณหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ที่รักผมเหมือนลูกคนหนึ่งครับและขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่สอนผมมาโรงเรียนวรรณวิทย์จะอยู่ในความทรงจำของผมครับต่อมาทางเพจโรงเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนวรรณวิทย์วรรณวิทย์ School Alumni ยังได้ออกมาเผยเรื่องเล่าของหนุ่มตั๊กที่มีต่อโรงเรียนแห่งนี้ด้วยว่าขอบคุณพี่ตั๊กบริบูรณ์จากหัวใจรวมถึงศิษย์เก่าทุกท่านที่ไม่เคยลืมโรงเรียนกลับมาช่วยเหลือโรงเรียนเสมอแอดมินขอเล่าถึงพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่ตั๊กคือศิษย์เก่าตัวอย่างของน้องๆเสมอเราเป็นรุ่นน้องพี่ตั๊กพี่ตั๊กม.3 เราอยู่เตรียมป.1 ตั้งแต่สมัยเรียนเราไม่รู้พี่ตั๊กดังแค่ไหนหรอกแต่พี่ตั๊กจะมาเยี่ยมโรงเรียนแทบทุกปีจริงๆเวลาที่ใครมาโรงเรียนนักเรียนก็จะเห็นเพราะโรงเรียนเล็กค่ะและเรารู้ได้เลยว่าปีนี้อาจจะมีการจัดกีฬาสีให้พวกเราได้สนุกกันแน่ๆพี่ตั๊กมาช่วยเราแล้วปีหน้าถ้าโรงเรียนไม่มีเงินก็จะงดกีฬาสีค่ะส่วนหนึ่งที่ศิษย์เก่าไม่เคยลืมโรงเรียนก็คือเราเห็นสิ่งที่คุณครูทำและความรักที่มีให้เราเราเห็นรุ่นพี่รุ่นพี่คือตัวอย่างของเราที่ไม่เคยลืมโรงเรียนจนเราเติบโตมาถึงวันนี้เรารับรู้ถึงความเหนื่อยของหญิงชราและคุณครูทุกคนที่คอยพยุงโรงเรียนนี้ไว้เราแอบได้ยินบางปีคุณครูต้องถูกลดเงินเดือนนะเงินเดือนครูที่นี่น้อยมากๆอยู่แล้วแต่คุณครูชุดที่สอนเราตอนนั้นทุกท่านยังยืนหยัดสอนจนวินาทีสุดท้ายจนวันนี้เหตุนี้พวกเราศิษย์เก่าจึงต้องกลับมาช่วยเหลือโรงเรียนให้มากที่สุดพวกเราสู้สุดๆแล้วสุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมศิษย์เก่าที่ร่วมกันจัดงานสิ้นเสียงระฆังวรรณวิทย์ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ขอเรียนเชิญทุกท่านมาให้กำลังใจคุณครูของพวกเรากันเยอะๆนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ